เปิดไฟสูงอย่างไรไม่ให้รบกวนผู้ใช้ท้องถนน วันนี้ช่างเคมีคำแนะนำครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ หนึ่ง เปิดไฟสูงเมื่อขับในที่มืดและไม่มีรถสวนทาง การเปิดไฟสูงในที่มืดจะทำให้การมองเห็นชัดเจน ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น แต่ควรเปิดเฉพาะตอนที่ไม่มีรถสวน เนื่องจากไฟสูงอาจจะไปรบกวนสายตาคนที่ขับสวนมาได้ครับ สอง เปิดไฟสูงเมื่อขับรถตามคันอื่นในระยะไกล จะช่วยทำให้เห็นรถคันหน้าได้ชัดมากยิ่งขึ้น ผู้ขับสามารถกะระยะห่างและความเร็วของรถคันหน้าได้ ช่วยลดอุบัติเหตุจากการชนท้ายได้ครับ สาม เปิดไฟสูงเวลาขับรถผ่านอุโมงค์ ภายในอุโมงค์จะค่อนข้างมืด จึงจำเป็นต้องเปิดไฟสูงเพื่อให้การมองเห็นชัดเจน และขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นครับ สี่ เปิดไฟสูงเมื่อต้องการมองป้ายหรือดูสิ่งกีดขวาง เป็นการเปิดไฟสูงแบบชั่วคราว เพื่อดูป้ายหรือดูสิ่งกีดขวางให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อเห็นแล้วควรรีบปิดทันที เพื่อไม่ให้ไฟสูงไปรบกวนรถคันหน้าครับ ห้า อย่าเปิดไฟสูงในเขตชุมชน หรือพื้นที่คนพลุกพล่าน เพราะจะทำให้รบกวนสายตาคนอื่น และอาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ครับ สิ่งที่ควรระวังในการเปิดไฟสูงคือ อย่าเปิดไฟสูงค้างไว้นานๆ เพราะแสงไฟสูงจะจ้าในตา หากเปิดค้างไว้นานๆอาจจะส่งผลให้ดวงตาเมื่อยล้าหรือปวดตาได้ครับ ไม่ควรเปิดไฟสูงเมื่อฝนตกหนักหรือหมอกหนา เนื่องจากแสงของไฟสูงจะส่งสะท้อนกลับเข้ามาในดวงตา ทำให้มองเห็นถนนได้ไม่ชัด จนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นไฟสูงควรเปิดเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง และผู้ใช้ถนนคนอื่นๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทาง นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ